สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มที่รักทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับการปลูกผัก หรือปลูกระบบไฮโดรแบบน้ำนิ่งนะครับโดยใช้กล่องโฟมที่ผมเคยทดลองแล้วนะครับอันนี้ทดลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับโดยใช้ปุ๋ย ซี เอฟ สอง ซี เอฟ สี่ ซี เอฟ สาม นะครับแล้วก็ปุ๋ย เอ บี นะครับอันนี้เป็นของ ซี เอฟ สอง นะครับเห็นว่ารากเขาโอเคไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะก็เติบโตได้ดีวันนี้ลมแรงไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทีละกล่องนะครับ ผมต้องเอากระถางมาปิดด้วย อันนี้ ซี เอฟ สี่ นะครับสามช้อน นะครับ การเติบโตก็เป็นไปด้วย แบบนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้นพริกครับใช้ระหว่างต้นพริกกับต้นเมลอน พริกก็ยังใบเหลืองๆอยู่มีมีจุดที่ว่าอาหารไม่พอนะครับก็คือ ซี เอฟ สี่ เนี่ยยังไม่ได้ใส่ ธาตุรองเยอะนะครับการปลูกในน้ำเนี่ยธาตุรองต้องเยอะอันนี้ของ ซี เอฟ สอง เห็นไหมฮะเทียบกันแล้ว คนละเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้น ซี เอฟ สอง เนี่ยจะใช้ได้ดี ซี เอฟ สอง ผมใส่ห้าช้อนนะครับ อันนี้ ซี เอฟ สาม สี่ช้อนนะครับ ซี เอฟ สาม สี่ช้อนก็โตดีนะครับ ก็โอเค นะครับแต่ว่ายังสู้ ซี เอฟ สอง ไม่ได้ นะครับ ใบพริกยังเหลืองๆอยู่นะครับก็แสดงว่าขาดธาตุอาหารบางตัวนะครับ มาเปิดดูซิว่ารากเขาไปถึงไหนนะครับ ก็ปรากฏว่ารากไม่ไปนะฮะรากไม่ค่อยไปพริกนะ นะครับส่วนเมลอนรากไปดีนะครับ ต่อไปเป็นปุ๋ยทั่วไปนะฮะปุ๋ยที่เรามีขายทั่วไปในท้องตลาดอันนี้ผมเอาสูตรสิบเจ็ดเลย เห็นไหมครับว่าเมลอนไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับพริก พริกก็แสดงอาการไหมแสดงอาการ นิดนึงนะฮะก็คืออาการปุ๋ยเกินนะครับอาการปุ๋ยเกิน นะครับรากไม่ไปนะครับ รากไม่ไป นะครับ ให้เห็นชัดๆนะครับอันนั้นรากพริกนะฮะ ทับไปก่อนนะครับวันนี้ลมแรง อันนี้เป็นปุ๋ย เอ บี เอ บี ก็โตดีนะครับ เอ สอง บี สอง ก็คือใส่อย่างละสองช้อน นะครับ อันนี้โตดีเพราะว่าปกติอยู่แล้วว่าปุ๋ย เอ บี เนี่ยเขาใช้ในน้ำอยู่แล้วนะครับพริกก็โตดีครับผม อันนี้ปุ๋ย เอ บี แต่ว่าปุ๋ย เอ บี มันแพงแล้วก็มันต้องวัดค่าน้ำมันต้องใช้แบบ วุ่นวายนิดนึงนะครับเอาละมาดูว่ารากเขาโอเคไหมรากโอเค นะครับ รากพริกก็ไปได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นปุ๋ยนะครับ เอ บี นะครับจะเทียบได้กับปุ๋ย ซี เอฟ สอง ของเราเลยนะครับ มาดูนะมาดู ซี เอฟ สอง นะครับอันนี้ของ ซี เอฟ สอง เห็นไหมครับ นี่ ใบก็โตดีไหมฮะ ใบก็โตดี นะครับเพราะนั้นใช้ ซี เอฟ สอง ก็จะง่ายกว่านะครับไม่ต้องวัดค่าไม่ต้องวัดอะไรเลยนะครับรากไปดีกว่าด้วยเห็นรากพริกไหมครับรากต้นพริกต้นโน้นเห็นไหมฮะรากไปดีกว่า เอ บี อีกนะครับ นี่ ซี เอฟ สอง ห้าช้อนนะครับ ถ้าเราใช้ เอ บี ใช้สี่ช้อนใช่ไหมฮะ ในกล่องนี้นะครับในหนึ่งกล่องเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือทดลองให้ดูนะครับ อันนี้ผลการทดลองยังไม่ไม่เรียบร้อยนะฮะเพราะมันยังอยู่ในร่มอยู่เดี๋ยวต้องเอาไปตากแดด อันนี้ต้นกะเพราที่เตรียมไว้อันนี้ต้นพริกที่เตรียมไว้ อันนี้ขึ้นช่ายที่เตรียมไว้นะครับเตรียมจะเอาไปลงแปลงแล้วนะครับรอรากเขาโผล่ออกมานะครับถ้ารากเขาโผล่ออกมาที่ในน้ำได้แสดงว่าเราไปลงในกล่องน้ำได้นะครับ ก็ต่อไปก็เป็นภาพนิ่งนะครับใครที่อยากได้ปุ๋ยนะครับปุ๋ย ซี เอฟ สอง นะครับสามารถสั่งซื้อได้หรือ สามารถสั่งทั้ง ซี เอฟ สอง ซี เอฟ สาม ได้เป็นกิฟต์เซตนะครับ อันนี้เป็นพวกที่ผมเตรียมไว้แล้วก็จะทดลองให้พวกเราดูทุกคนเลยนะครับ นี่พริกนะครับส่วนนี้คือปุ๋ย ซี เอฟ สอง อาจจะเติมหนึ่งช้อนทุกสิบห้าวันก็ได้ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ